ครับเรียกได้ว่าที่ชายแดนจังหวัดสระแก้วนั้นยังมีการโต้ตอบกันค่อนข้างหนักครับอย่างวันก่อนเนี่ยฝั่งกัมพูชาได้ยิง BM21 เข้ามาใน3พื้นที่ของบ้านเรานะครับที่สระแก้วเนี่ยโดยนับแล้วเนี่ยประมาณ160ลูกได้ครับส่งผลให้มีเหตุเพลิงไหม้ไร่ของประชาชนได้รับความเสียหายประมาณ 2,500 ถึง 3,000 ไร่ที่มีการคาดการไว้ครับและก็ก่อนหน้านี้เมื่อวานนะครับก็ได้มีการทิ้ง BM ทิ้ง F16 นะครับที่ฝั่งของปอยเปตซึ่งเป็นฐานและก็คลังอาวุธของฝั่งกัมพูชาและก็เมื่อคืนเองนะครับกัมพูชาก็ได้มีการบินโดรนนะครับไม่ว่าจะเป็นโดรนทิ้งระเบิดและโดรนพลีชีพเข้ามาในพื้นที่บ้านหนองจานและหนองหญ้าแก้วครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราดูสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนสระแก้วก็ถือว่ายังคงตึงเครียดเพราะว่ามีการปะทะกันต่อเนื่องครับนายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้ขอความร่วมมือประชาชนครับบอกว่าอย่าเพิ่งกลับบ้านไปก่อนโดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงครับและก็เชื่อว่าประชาชนทุกคนสามารถประเมินความปลอดภัยในหมู่บ้านของตัวเองได้เพราะว่าจะมีชุดรักษาความปลอดภัยผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่บ้านคอยรายงานสถานการณ์และก็จะไปสำรวจความเสียหายถ้าเกิดว่ามีเหตุเกิดขึ้นในหมู่บ้านครับ
แต่อยู่บ้านเนี่ยทาง กองกำลังเนี่ยเขาก็ประกาศเคอร์ฟิวใช่ไหมเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เขาต้องใช้ปฏิบัติการทางทหารนะครับในส่วนของจังหวัดพื้นที่ไหนเคอร์ฟิวเราก็จะตัดไฟทางให้หมดนะครับเพื่อป้องกัน การเป็นเป้านะครับแล้วการที่โดรนเข้ามาส่องพวกเรานะครับเราก็จะดับไฟสาธารณะให้หมดแต่ว่าเป็นช่วงเวลาเดียวเคอร์ฟิวนะครับก็คือคุณต้องเข้าบ้านแล้วเราก็จะไม่พยายามให้ออกไปไหน
คุณผู้ชมครับที่อำเภอตาพยาอำเภอโคกสูงของจังหวัดสระแก้วถือว่ายังไม่เป็นพื้นที่ปลอดภัยนะครับเพราะว่ามีการปะทะกันทุกวัน ฝ่ายความมั่นคงบอกว่าตลอดช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ครับจากการตรวจสอบในพื้นที่และก็เฝ้าระวังเนี่ยมีของกัมพูชาเนี่ยได้ใช้โดรนพลีชีพโดรนทิ้งระเบิดบินเข้ามาก่อกวนในพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้วครับซึ่งฝ่ายความมั่นคงเองนะครับบอกว่าได้พยายามที่จะริดรอนกำลังของฝ่ายกัมพูชาอย่างต่อเนื่องครับซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมบริเวณบ้านหนองย่าแก้วสามารถบันทึกเสียงปะทะระหว่างไทยและกัมพูชาได้ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้ครับ ส่วนเมื่อวานนี้เครื่องบินขับไล่ F-16 ของกองทัพอากาศได้เปิดปฏิบัติการทางอากาศทิ้งระเบิดจำนวน2ลูกใส่ตำแหน่งฐานปฏิบัติการทางทหารของกัมพูชาเขตที่5ในปอยเปตครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไปตรวจสอบจุดที่ F-16 ทิ้งระเบิดนะครับเราจะพบนะครับว่าอยู่ที่บริเวณโกดังแห่งหนึ่งในจังหวัดบันเตียเมียนเจยครับถ้าเราไปดูจาก Google Map คุณผู้ชมจะเห็นว่าเป้าหมายที่กองทัพอากาศทิ้งระเบิดนั้นห่างจากเขตเมืองหรือว่าชุมชนปอยเปตประมาณ7กิโลเมตรครับและมีอีกจุดหนึ่งที่กองทัพอากาศได้เปิดปฏิบัติการทิ้งระเบิดอีก3ลูกครับซึ่งตรงจุดนี้ก็เป็นฐานเก็บอาวุธของกัมพูชาที่ห่างจากตัวเมืองของปอยเปตเนี่ยนะครับเขตเมืองชุมชนประมาณ25กิโลเมตรครับ
ចយម៉ែធំមែនទែនអូដ្រូនធំនេះអូនេះស្លាបវាបងសុំមកចូលគិតទៅបងលើបញ្ហាវាហ្នឹងហើយឥឡូវយើងយកឡានបាញ់ទឹកហ្នឹងហើយមកបាញ់កន្លែងដ្រូនហ្នឹងហើយបាទនៅទួបង្រោបាទ
มันตู้เยอะ นี่ មកតាំងពីឆេះ
ภาพโดรนถูกเพลิงไหม้นะครับเป็นคลิปที่ชาวโซเชียลในกัมพูชาได้แชร์กันเมื่อคืนนี้และก็อ้างว่าสามารถใช้อาวุธยิงโดรนสอดแนมของฝั่งไทยได้ในปอยเปตขณะที่บินเข้าไปในพื้นที่ครับล่าสุดรองโฆษกกองทัพบกระบุนะครับว่าแม้ว่าโดรนของไทยเนี่ยจะถูกต้านทานจากฝ่ายกัมพูชาระหว่างปฏิบัติภารกิจในปอยเปตแต่กองทัพไทยยังคงมีความพร้อมครับ มีรายงานอีกคุณผู้ชมครับว่าเมื่อช่วงเช้าของวันนี้เกิดเหตุโดรนไม่ทราบชนิดบินชนตึกแห่งหนึ่งในปอยเปตกัมพูชาขณะเกิดเหตุนะครับคนไทยที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวบอกว่ามีเสียงระเบิดดังสนั่นสร้างความแตกตื่นให้กับคนที่อยู่ในพื้นที่ทั้งไทยและกัมพูชา คุณผู้ชมครับหลังจากที่เกิดเหตุโดรนดังกล่าวนั้นนะครับผมสอบถามไปยังคนไทยนะครับที่อยู่ในฝั่งของปอยเปตยืนยันนะครับว่าเหตุที่เกิดขึ้นดังกล่าวนั้นนะครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับแต่ว่าทางด้านของรปภ.ที่อยู่ดูแลความปลอดภัยของตึกเนี่ยได้เข้าไปตรวจสอบนะครับก็พบว่ามีชิ้นส่วนของโดรนเนี่ยตกอยู่ตรงบริเวณตรงจุดเกิดเหตุครับ
คุณรัตนกรคะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ฝั่งปอยเปตบ่อยๆแบบนี้จะเปิดช่องให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเอามาเป็นข้อมูลโจมตีฝ่ายไทยหรือว่าฝ่ายความมั่นคงของเราเนี่ยเขาประเมินสถานการณ์ยังไงบ้างคะ
ครับก็มีความเป็นไปได้สูงครับที่ฝั่งกัมพูชาจะหยิบยกประเด็นนี้เข้ามาเป็นข้ออ้างในการที่จะตอบโต้กับฝั่งไทยครับซึ่งฝ่ายความมั่นคงเนี่ยก็ได้มีการตรวจตราและก็สอดแนมเรื่องของความเคลื่อนไหวที่ฝั่งของปอยเปตเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมงนะครับก็มีการจัดกำลังเพื่อที่จะตรวจสอบและก็ความเคลื่อนไหวของการทหารที่ฝั่งโน้นนะครับก็พบนะครับอย่างที่บอกไปว่ามีการเคลื่อนย้ายอาวุธและก็กำลังต่างๆเข้ามาในพื้นที่ครับแต่ว่าทางฝ่ายความมั่นคงเนี่ยก็ประเมินแล้วว่าตรงจุดนี้เนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะมีโอกาสเป็นไปได้นะครับถ้าอาจจะเกิดความรุนแรงเกิดขึ้นในพื้นที่แต่ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นสถานที่สุดท้ายที่ฝั่งกัมพูชาเลือกที่จะมีการปะทะกันเพราะว่าตรงบริเวณปอยเปตเองเนี่ยมีทั้งตึกคาสิโนสถานบันเทิงต่างๆรวมไปถึงตึกที่คอลเซ็นเตอร์ใช้ในการทำงานเพื่อหลอกลวงคนไทยและประเทศอื่นๆเนี่ยอยู่ตรงบริเวณดังกล่าวเนี่ยเยอะมากครับซึ่งจากการสอบถามคนไทยตอนนี้เองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะออกจากตึกได้นะครับถ้าไม่จำเป็นเพราะว่าเท่าที่ถามเนี่ยคือมีทหารกัมพูชาและก็ตำรวจอยู่บริเวณริมถนนและก็บริเวณใต้ตึกต่างๆที่คนไทยอาศัยอยู่ครับถ้าเกิดว่าลงมาเนี่ยก็จะถูกไล่ให้กลับเข้าไปบนตึกทันทีซึ่งประเด็นนี้เนี่ยฝ่ายความมั่นคงก็มีการประเมินเหมือนกันครับว่าการกระทำในลักษณะแบบนี้ที่ไม่ยอมให้คนไทยเดินทางกลับผ่าน ด่านคลองลึกนะครับด่านปอยเปตมาแล้วก็อ้างว่าให้บินกลับเท่านั้นเนี่ยอันนี้เหมือนเป็นการประวิงเวลาเพราะรู้อยู่แล้วว่าคนไทยที่ไปทำงานอยู่ที่ปอยเปตนั้นส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าจะเดินทางด้วยการบินไปแบบถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยคุณผู้ชมครับจะได้รับเงินจาก ที่ทำงานของพวกเขาคือเขาจะจ่ายค่าเดินทางให้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นการบีบบังคับให้คนไทยเดินทางกลับด้วยตัวเองด้วยการบินเนี่ยบางคนอาจจะไม่มีเงินเพียงพอที่จะเดินทางกลับผ่านการเดินทางด้วยเครื่องบินนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกับเป็นการพยายามที่จะยื้อคนไทยไว้เพื่อเป็นตัวประกันไม่ให้มีเหตุปะทะเกิดขึ้นตรงฝั่งของปอยเปตครับ
ค่ะนับว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ต้องพิจารณาอย่างครบถ้วนรอบด้านจริงๆนะคะสำหรับฝั่งไทยขอบคุณคุณรัตนากรค่ะ